วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมไอ้เกมนั้นแหละมาอันนี้ด่านใหม่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปปรับก่อนแป๊บหนึ่ง มันเร็วเกินแบบเนี้ย เนี่ยเร็วไหม เออเร็วเกิน เดี๋ยวไปปรับก่อนนะ ปรับเสร็จแล้วดูนะ นี่ช้า ช้าแล้วอ่ะช้าหน่อย มา แกตอนตายไม่นะ ยอ เนี่ย เอื้อ อ่า ไม่ด้านบนมีอะไรอ่ะ มา คน เราได้ไหมแผ่นด้านทำผม อาศัยยังไม่รู้จะดู สไลด์เลย โดนเลย เอื้อ ตายไหม เอ้ยไม่ตายว่ะอึดจังวะ ไอ้นี่โดนแทนแล้วไม่ตายอึดจัน นี่ก็ยังไม่ตายเอื้อ มาเลย
ค่าส่งศูนย์บาทสั่งได้
รถ เอาเน้น นะ การแสดงได้เริ่มขึ้น คนดูมาดูกัน สมมตินะสมมติ คนมาดูการแสดงการแสดงอะไรรู้ไหมทุกคน
<laughs> อ่านอ่านหนังสือที่ล่ะ
การแสดง การแสดง
ขอโทษมากๆเลยนะคะขอให้เด็กๆทุกคนปลอดภัย
คือนี่ มาเลย
หนูไม่ติดหรอก
ครูบอก
ว่า
ถ้าติดพ่อแม่ก็ติดอยู่ดี
การแสดง การแสดงนี้มีคำหยาบ
ครูบอกขอโทษนะที่ครูติดโควิดขอโทษมากๆเลย
เริ่ม วาสปตาหล่น
ขอให้เด็กทุกคนปลอด
ทำให้หยาดแดบาเลต้ากู
ครูติดโควิดวันชุดไทยพอดี
ที่ เรียนจะสามตัวแบบนี้ตู้ยินที่มาทีแท้โท
ไม่ได้เห็นคนสวย
เออ
เลยนะไอ้เหี้ย
ปกติครูเขาจะแต่งสวยมาใช่ไหม
ถ้าพวกกูวานมึงต้องยิงพวกกูอยู่ดี
ไม่เห็นครูไม่อ้อครูไม่เห็นเด็กนักเรียนสวยเลยเนาะ
พ่อมึงเป็นพระเอกลิเกเหรอวะชอบเยอะย้อน
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไปเผื่อครูเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปไปเผื่อ
กูบอกให้ มึงวางมีด วางดิ โอเคจบการแสดงไปเลยครับทุกคน โอเคไปอ่ะ ว้ายไปไปไปทุกคนมีคนตาย ว้ายทุกคนมีคนตายไปเอื้อแกจะทำให้ฉันตายมากกว่า เอื้อ เฮ้ย เฮ้ย ที่ฉันเรียนการแสดงมา มันไม่มันดีจริงๆฉันใช้ตอนนี้ได้ กระโดดบนอากาศ ไปเลย ย่า กระโดดย่า กันฟู เอีย แกฆ่าคน โอเค แก ฆ่าคนในการแสดง นี่แน่ เอื้อ เอาเฮ้ยไม่มีเสียงนะ มาดูกันใครจะรอด มาดูกันถ้าคนใส่ชุดเกราะจะรอดไหม ถ้าโดดมาจากที่สูงนะมาทุกคน ดูกัน มีอยู่สี่คนนะจะโดดกับหลัน เอ้ยอะไรเนี่ย มาทุกคน อยู่สี่คน มีอยู่สี่คน ใส่ชุดเกราะจะโดดกับหลันเขาบอกเขาบอกแต่ว่า ไม่ตายแน่นอน ก็จะใส่หมวกกันก่อนแล้วก็ใส่เสื้อใส่เสื้อ ใส่เสื้อ ก็ ไอแดนมันจะโดดก่อนเพราะไอแดนมันเป็นนักสู้
อ่านว่า
ไอเขียวก็จะโดดไปเพราะไอเขียวมันเป็นนักสิ้นที่เหลือก็จะโดดตามไปไป
อย่างนี้หรือเปล่า แม่ หายไวนะคะ ทำไมไม่มีเขาหายไวๆอ่ะ
มาเร็ว
ไวไวไมยมกคือไวไวไง
หายไวๆนะคะ
เอื้อ มีเพื่อนมีคนตายแล้ว
ขอผ้าพันคอกับดอกกิ่งให้
เฮ้ย เฮ้ย ใครรอดมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มีโอกาสไม่รอดศูนย์ เฮ้ยรอดได้ไงวะ ไอเหลือไม่รอด ไอแดนจะ ไอเขียวจะไม่รอดเดี๋ยวไอแดนกับไอ
ครูไลน์มาบอกเอียง
ส้ม
แม่มาขอบคุณเหรอ
มา
หายไว
เตะเอื้อ
ๆหายไวๆนะคะคุณก็จะฟังครู
เอาตายหมดสรุปเลยไอแดน
โอ้
ฉันต้องใช้ชีวิตต่อไป
ไป ไป
นายคือ ไอแดน ใช่ไหม สะ สาไฟขอน สาไฟขอน ซันจี นี่เนี่ยเพื่อ ปืนไฟของซันจี เอา ปืนจอนของซันจี
ก็ไม่กดไลน์ กดไลน์มาอวยพรครูกิฟยกย้อนใจทั้งวัน
โอ้ย
ใช่
นี่แน่เอื้อเฮือ
หายไวๆ
อย่าง
มา
ไม่อัน อันไม่เหมือน
ขอให้หายไวๆนะคะครูกี
มา มาเลย เอื้อ เอาโดนแทน แทนโซนละหนึ่งที แทนไหนดีเจนะ แทนตน แทน ตน นี่อันนี้แทนหลันแทนหลัน แทนทะลุเข้าไปเอื้อ แล้วมีแทนตนตูด ไม่ แทนตูดจนทะลุถึง รู้นะแปลงไปว่าอะไร ไม่พูดดีกว่า มาดูจานใจจะรอบเป็นตัวสุดท้ายเลือดไหลจดเจาะ เลือดมันจะหมดตัวก่อนไหมวะ เอ้ยก่อนจะไป แทนทะลุเข้าไปคนละคน แทนซาไว้อย่างนั้นแหละ อุ๊ย
ตอนอันนี้ต้องซักป่ะปกติ
แทนคาไว้
ปกติพ่อไปซักไหม
เรื่องอะไรเจาะเจาะ
ผ้า อุ้ยกางเกงไปตอง
มาดูกัน คนละสอนไม้เลยจ้า
ตองมีอะไรในกระเป๋าเกง
อ่ะยังไม่ตาย อู้ สอน เฮ้ยนี่เริ่มหมดตัวแล้ว อันนี้เราเป็นตัวสุดท้าย อันนี้เลือดไม่หมดว่ะ เออตายแล้ว เลือดหมดสักทีไอ้บอลเลือดหมดแล้วไง นี่เลือดกระจายเลือดกระจายเลือดกระจาย เลือดกระจายเลือดกระจายเอ๊ะ ผมจะโชว์อะไร ผมจะทำ จะดูข่าวจะจะดูไฟให้ดู เวลายังเหลือ จะดูข่าวจะจะดูไฟมาดู เอ้ยจะดูข่าวจะจะดูดำดิ อันนี้ไม่ได้ใช้นี้ จะดูข่าวจะจะดูดำ
เออรู้แล้วแม่สั่งที่ตรวจมารอก่อน
นี่คือจะดูวิธีทำจะดูดำ วิธีทำจะดูดำแบบนี้เลย แบบนี้แหละ เดี๋ยว นี่คือกระดูกดำ กระดูกดำ ไม่เจียมไม่เจียม นี่คือกระดูกดำ
ไม่ใช่เหรอใครเลย
ครูบอกว่าอะไรนะ
ไม่ได้บอกอะไรแต่พูดถึงว่าครูมาไม่ปลอดภัย
แม่ครูบอกว่า
ปลอดภัยนะคะลูก
เอ้ยไม่ใช่ตายไป
หายไวๆนะคะคุณกิ๊ฟปล่อยถอย
โอ๊ยเจ็บ
ด้านหลังร้อนหมดเลยต้นชิ้นอันที่ร้อน
ไปอาบน้ำ
อันไหนร้อนชิ้น
จะมาขี้เกียจได้ไงตลก
อันนี้มันจะโดนไอ้นี่อันนี้มันจะโดนไฟเหมือนกัน มา กระดูกขาว ทำแบบนี้เอื้อ ทำแบบนี้ แล้วทำแบบนี้
หลานอาบน้ำเลย
นี่ ไอ้แก ทำให้บ้านเมือง เขาพูดคำหยาบนะ ที่หมายวายวอด แก อันนี้คำหยาบ แกนั้นต้องโดน ข้าเตะ แกจะต้องตาย ถ้าเตะสลา ตัน เอื้อ นี่เนี่ย ไม่ ฉันไม่ยอมตายหรอก แกมีไฟอยู่ในตัวด้วยนี่ ฮะ เจาะ โดนทิ้ง โอ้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  โอ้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  โอเค อ่าอ่า นั่นก็คือร่างปลอมของข้า กินเหรอ ยา นี่นะทุ่ม จับทุ่ม เอื้อ ยา หายตัว ไปแล้วหายตัว คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ด้วยนะคะบ๊ายบายเฮ้ยแกน่ะ มาชดใช้ค่า ค่าคนก่อน ที่ฉันด้วย ไม่เอาไปแล้วบ๊ายบาย